กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมการค้าภายในจัดงานมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดลำพูน นำสินค้าอุปโภคบริโภค สิบ หมวดกว่า หนึ่งพัน รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ และลองกอง มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ และเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้า และเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดลำพูน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร โดยมีนางสาวญาณี ศรีมณี รองอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานพิธีเปิดงาน งานจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด มหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดลำพูน จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานเอกชน บ้านแม่สารป่าแดด ถนนลำพูนดอยติ ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิต ผู้ประกอบการ กลุ่มเกษตรกร ผู้ผลิตรายกลางและรายย่อย และวิสาหกิจชุมชน นำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายรวม สิบ หมวดกว่า หนึ่งพัน รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าไฮไลท์ อาทิไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ข้าวหอมมะลิ และลองกองในราคาพิเศษทุกวันด้วย
งานธงฟ้านะคะ มหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคนะคะ จังหวัดลำพูนค่ะ บริเวณที่บ้านแม่สารป่าแดดนะคะ ที่อยู่บนถนนลำพูนดอยตินะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ ก็เราจัดงานกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็จะมีไปถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันสุดท้ายนะคะ เราได้มีสินค้ากว่าพันรายการค่ะ รวมถึงมีสินค้าไฮไลท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มขวดละ สี่สิบ บาทนะคะ น้ำตาลทรายถุงละ ยี่สิบสาม บาท มีข้าวสารบรรจุถุง ห้า กิโลค่ะ รวมถึงไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ในงานวันนี้นะคะ ก็จะมีหมูค่ะ มีหมูเนื้อแดงนะคะ มาจำหน่ายในราคาประหยัดโดยร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคเหนือค่ะ นำหมูคุณภาพนะคะ มาจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนค่ะ สองกิโลหนึ่งร้อยบาท หรือกิโลกรัมละแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ที่อยู่แถวนี้หรือใครผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมา จับจ่ายใช้สอยค่ะ สินค้าราคาประหยัดมีคุณภาพนะคะ ที่ทางกระทรวงพาณิชย์และ ดี ไอ ที กรมการค้าภายในได้คัดเลือกแล้วก็สรรหามาให้ทุกท่านค่ะ จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ต่อจากลำพูนแล้วเดือนหน้าวางแผน วางแผนการซื้อของเข้าบ้านนะคะ ไปซื้อกันที่เชียงใหม่ค่ะ สินค้าราคาประหยัดมีคุณภาพนะคะ จากกระทรวงพาณิชย์ค่ะ